เส้นทาง ตากแดด ในนี้ขนาดเพิ่งจะเริ่มเข้าแรงนะ <laughs> มาเยอะ เส้นทางเสือผ่านเงี้ยนะ ฮะ หรือแมว ไม่ใช่เสือแล้วผ่านบ่อยๆอ่ะ
แมว
แมวแล้ว ที่นี่ บุทางรถ หมู่บ้าน เส้นทางเข้าหมู่บ้านบุทางรถ แล้วเรียกอะไรนะ เขาเรียก เมื่อสมัยโบราณก็อาจจะเป็นเมืองลับแล บุทางรถ ปุ๊บ มีทางต่างระดับ เรายังธรรมชาติคงความเป็นธรรมชาติอยู่เยอะ
ใกล้เลยหมด
ฮะ
ใกล้แล้ว
ไกลแล้วไงอ้าวรถตัดใครมา ฮะ
อืม ข้างๆมันมีผลเนี่ยเท่าแก่เนี่ย
ตัดของเราไม่ใช่ด้วยนะ
อืมแปลงไอ้ที่อีกไร่หนึ่ง ยังไม่ใช่ของเรา ก็บอกข้างๆอะตัดแล้วแต่ข้างๆอะตัดแล้วก็จริงแต่เราว่าฝั่งเรามันรับน้ำ
รถ รถตัดตัดของใครนะ
มีผลมาตัดของพาพนมเอาเรายังไม่ตัด
ฮะ
มีผลมาตัดตาพนม
ตัดยัง
ตัดแล้ว ยกเว้นของเขามันไม่ตัด เนี่ยว่าเขาไม่กล้าเปิดสองโลสองโล
อืม
กลัว
ไม่กล้าเป็นคนมาสองโล
อืม
นี่
กลัวเลยวะ
เป็นทาง เข้าหมู่บ้าน ก็จะอยู่ชายเขาเลย
กลัว
เส้นทางนี้ก็เป็นอะไรนะ จุดเริ่มต้นเขาเล่าเทียน หมู่บ้าน ปลายเขาต้นเขา เขาที่ ยาว ยาวที่สุดในอะไร จังหวัด ชัยนาท พาดผ่านไปถึง เกือบอุทัยธานี ติดทาง อะไร ทางบ้านไร่เขตชายแดน เส้นเขา ถึงทางลาดยางแล้ว